I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ใครนะคะที่กำลังมองหาตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ๆ แต่ว่าพื้นที่นะคะในการจัดวางตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีจำกัด เช่นนะคะพื้นที่คอนโด หรือพื้นที่นะคะที่อยู่ในห้องนอน และคุณเนี่ยจะต้องเอาตู้เสื้อผ้าเนาะไปวางปลายเตียง แต่ว่าจะติดปัญหาก็คือเปิดหน้าบานไม่ได้ คลิปนี้นะคะออดี้จะพาเพื่อนๆมาดูตู้เสื้อผ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ ตู้ใบนี้นะคะบอกเลยว่าเรามาตอบโจทย์ให้คุณเรื่องพื้นที่นะคะ การเก็บเสื้อผ้างานใช้สอยเนี่ยฟังก์ชันด้านในอลังการเช่นเดิมค่ะ ตู้เสื้อผ้ารุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Amanda ค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของอดี้นี่เองนะคะ ตู้ใบนี้เนี่ยเราบอกเลยว่า ตั้งใจทำมากๆนะให้เป็นลักษณะแบบบานเลื่อนหรือว่าบานสไลด์ค่ะ นะใครที่มีปัญหานะคะว่าเอ๊ะเอาตู้ไปวางแล้วจะเปิดบานประตูไม่ได้ ตู้รุ่นนี้นะเราบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตู้เสื้อผ้ารุ่นใหม่ บอกเลยนะว่าเดี๋ยวออดี้จะทำราคาแบบ พรีออเดอร์ ไว้ให้กับเพื่อนๆนะ หากว่าเพื่อนๆนะ สนใจราคาแบบ พรีออเดอร์ กดติดตามนะคะ กดทักแชทเข้ามานะ เรามีทีมงานคอยให้บริการค่ะ และถ้าใครนะ อยากจะเห็นฟังก์ชันทั้งหมดนะ ของตู้รุ่นนี้เอาแบบนี้ละกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะกดติดตามไว้คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึก detail ทั้งหมดของตู้เสื้อผ้ารุ่น Amanda นี่ค่ะ หากว่าเพื่อนๆนะคะต้องการที่จะปรึกษาเรื่องเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเพื่อนๆนะต้องการที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยง่ายนิดเดียวค่ะ ทักแชทมาหาออดี้ตอนนี้ได้เลยค่ะ